ครับวันนี้เราก็มาพร้อมกับ3เหรียญนะครับของปีพ.ศ. 2539 นะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญ25 สตางค์เหรียญ1 บาทและเหรียญ10 บาทนั่นเองวันนี้นะครับเราก็จะมาพร้อมกับข้อมูลนะครับข้อมูลของเหรียญ25 สตางค์และเหรียญ1 บาทนะครับที่สำคัญก็คือเหรียญ10 บาทนะครับที่ผลิตออกมาทั้ง2บล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกไทยและบล็อกอิตาลีนะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับเราไปเหรียญ50 สตางค์ก่อนนะครับ ส่วนเหรียญ50 สตางค์นะครับ เป็นเหรียญมหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกอลูมิเนียมบรอนซ์รุ่นเดียวนะครับตัวนี้นะครับ เหรียญปีพ.ศ. 2539 ชนิด50 สตางค์นะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง18 มิลลิเมตรน้ำหนัก 2.5 กรัมนะครับส่วนผลิตออกมา105,434,000 เหรียญนะครับส่วน ที่ประเมินราคานะครับของเหรียญรุ่นนี้นะครับ มีการประเมินราคาออกมาก็อยู่ประมาณ ไม่เกิน20 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับ นี่ก็คือเหรียญ50 สตางค์นะครับเราไปเหรียญ1 บาทเลยนะครับส่วนเหรียญ1 บาทนะครับ กาญจนาภิเษกเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นปีพ.ศ.เดียวกันวันนี้นะครับก็เลย เอากาญจนาภิเษกนะครับเอามา ตอบคำถามหรือว่าเอามา รีวิวให้ทุกท่านนะครับได้รับชมกันนะครับเป็นเหรียญมหามงคลสมัยพระราชพิธีกาญจนาภิเษกนะครับชนิด1 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับปีพุทธศักราช 2539 ชนิด1 บาทนะครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 20 มิลลิเมตรน้ำหนัก 3.4 กรัมนะครับผลิตออกมาทั้งสิ้นนะครับของเหรียญ1 บาทรุ่นนี้นะครับผลิตออกมา 272,572,000 เหรียญนะครับนี่ก็คือเหรียญ ชนิด1 บาทนะครับส่วนราคาที่ประเมินนั้นนะครับประเมินออกมา การซื้อขายนะครับก็อยู่ที่เหรียญละตั้งแต่20 บาทจนไปจนถึง25 บาทนะครับของเหรียญ1 บาทนะครับ อันนี้ก็คือ ชนิด20ชนิด50 สตางค์แล้วก็ชนิด1 บาทนะครับส่วนเหรียญ10 บาทนะครับ ส่วนเหรียญ10 บาทนั้นนะครับก็ มีการผลิตออกมาก็ค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ ก็จะมีผลิตออกมาด้วยกันทั้ง2บล็อกนะครับไม่ว่าจะเป็นบล็อกไทยและบล็อกอิตาลีนะครับส่วนบล็อกอิตาลีนะครับก็จะ พระบรมรูปก็จะชิดขอบนิกเกิลนะครับ สีทองชิดขอบนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับดูตรงนี้นะครับสีทองจะชิดขอบนะครับถ้าเกิดเป็น ตัวนี้นะครับอันนี้ก็คือบล็อก นะครับก็จะมีผลิตออกมาทั้ง2บล็อกด้วยกันนะครับ ส่วนบล็อกอิตาลีนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นะครับบล็อกอิตาลีนะครับส่วนบล็อกไทยก็จะห่างมากกว่านี้นะครับ บล็อกอิตาลีนะครับก็จะมีบล็อกอิตาลีผลิตออกมา120ล้านนะครับ120ล้านเหรียญนะครับ ส่วนราคาที่ประเมินนั้นนะครับราคาที่ประเมินนั้นก็ยังอยู่ตั้งแต่10บาทถึง15บาทนะครับหน้าเหรียญถึง15บาทนั่นเองนะครับส่วนบล็อกไทยนะครับบล็อกไทยของเหรียญกาญจนาภิเษกนะครับขนาด26มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับจำนวนที่ผลิตทั้งสิ้น61,490,000 เหรียญนะครับตัวนี้ก็ ราคาการประเมินนะครับของบล็อกไทยค่อนข้างจะราคาสูงกว่าบล็อกอิตาลีนะครับ ลักษณะก็จะห่างขอบนั่นเองนะครับระหว่างขอบเงินหรือขอบนิกเกิลนะครับกับขอบทองนะครับก็จะ ของ พระบรมรูปนะครับก็จะห่างนะครับก็จะมีช่องว่างห่างค่อนข้างจะเยอะนะครับอันนี้ราคาก็อยู่ตั้งแต่40บาทถึง50บาทนะครับรุ่นนี้นะครับ เอาละนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ